หลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าโฟนทำยังไงให้ผมโฟนสวยดูดี เอาพี่เบนเนททำไมชอบขัดน้องตลอดเลยอะ เอิงเออเอิงเอยเบนเน็ตอะไรดีก็ว่าดีพิธีกรก็ดีสวยด้วยใครดูใครชอบให้กดไลค์ใครแชร์ออกไปละขอให้ถูกหวย วันนี้ขอร้องเพลงฉ่อยสักทีพี่เบนเนทยืนอยู่นี่ก็ไม่ช่วย แล้วอะไรต่อนะพี่ปอย ไหนล่ะของดีภาคกลางไปเอามาวางสวยๆมายืนเฉยๆไม่ทำอะไรเดี๋ยวเขาไล่ออกไปไม่รู้ด้วยเอาไปแล้วไปเอามา วันนี้มีของดีภาคกลางรีบเชิญเพื่อนข้างๆมาดูด้วยเอชา นี่ค่ะคุณผู้ชมของดีภาคกลางที่โฟน proud to present มากๆถึงขนาดแต่งเพลงฉ่อยมาให้ทุกคนเลยนะคะเป็นไงคะเพราะไหมเพราะเนอะพี่เบนเนทเนาะ
Okay.
โอ้ยอะไรอ่ะพี่เบนเนทเพราะอยู่แบบนี้ก็แปลว่าไม่เพราะดิโฟนอุตส่าห์ตั้งใจแต่งเพลงฉ่อยมาเพื่อแฟนๆภาคกลางเลยนะคะ ทำไมสมหวังแบบนี้กินแห้วกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เอาพี่เบนเนทนี่ไงแห้วเฟรนช์ฟรายจากจังหวัดสุพรรณบุรีเอชาเอชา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 น้อยแม่ นี่ค่ะพี่เบนเนทแห้วเฟรนช์ฟรายค่ะ แห้วเฟรนช์ฟรายเจ้าแรกต้นตำรับจากจังหวัดสุพรรณบุรีเรียกได้ว่าถ้าตามหาแห้วเนี่ยต้องมาที่สุพรรณบุรีเท่านั้นไม่มีแห้วแน่นอนค่ะแล้วเขายังมีแห้วให้เลือกตั้งหลายแบบด้วยนะคะ
Yes.
เอามีค่ะพี่เบนเนทมีสินี่อันนี้นะคะรสปลาหมึกรสบาร์บีคิวแล้วก็รสสาหร่ายเดี๋ยวโฟนแกะรสปลาหมึกให้ดูนะคะ packaging นี่คือ seal มาอย่างดีเลยนะคะน่ากินอ่ะ เฮ้ยกลิ่นทะลุแมสเลยอ่ะนี่นะคะเขาจะเป็นชิ้นแบบ โอ้โห กรอบมากเลยค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะใครที่แพ้แป้งกลูเตนสามารถทานได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของกลูเตนนะคะแพ้แป้งกลูเตนก็กินแป้งแห้วได้ค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญที่เบนเนทนำมาทำเป็นไข่มุกที่ใส่ในชานมไข่มุกด้วยอะของโปรดโฟนเลยค่ะพี่เบนเนท ใช่ค่ะพี่เบนเนทแป้งแห้วเนี่ยนำไปทำเป็นไข่มุกมันจะเหนียวหอมมีกลิ่นเฉพาะตัวของแป้งแห้วด้วยนะคะ
อร่อยและดีแบบนี้ไม่ต้องกลัวแห้วกันอีกต่อไป ยิ่งกินยิ่งเพลินเกินห้ามใจ รับรองถูกใจตั้งแต่เด็กไปถึงผู้ใหญ่ ฟินกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ตามไปสั่งเร็ว
ไปจังหวัดสุพรรณบุรีมาแล้ว มีแห้ว แล้วจังหวัดพิจิตรล่ะพี่เบนเนทมีอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกเอ้ย ไม่ใช่ ไปจังหวัดพิจิตรก็ต้องมีเมล็ดบัวสิคะคุณผู้ชม นี่เลย เมล็ดบัวอบกรอบ แม่จรูนจากจังหวัดพิจิตรจ้า เอชา เอชา ชา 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 น้อยแม่ และโฟนมั่นใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมว่าใครที่เคยไปเที่ยวจังหวัดพิจิตรต้องเคยเห็นภาพความสวยงามของดอกบัวที่บานสะพรั่งที่บึงสีไฟอย่างแน่นอนเลยค่ะ และนี่คือผลผลิตจากธรรมชาติค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่เบนเนทคำเดียวไม่เคยพอจริงๆเลยค่ะ ทุกคนที่เคยชิมนะคะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันและการันตีเลยค่ะว่าเม็ดเดียวไม่เคยพอหยุดทานไม่ได้เลยจริงๆค่ะ นี่ที่สำคัญนะคุณผู้ชมควรจะเอาให้ดู เขามีถึงสองขนาดค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นมีสองรสค่ะคุณผู้ชมรสหวานและรสธรรมชาติค่ะ อ่างงละสิว่าทำไมถึงมีรสธรรมชาติรสธรรมชาติคือยังไงจริงๆเนี่ยรสธรรมชาติเนี่ยเราสามารถ adapt ได้เลยนะคุณผู้ชม จะทานแบบโหสัมผัส feeling รสชาติของธรรมชาติก็ได้ หรือนี่เลยโฟนจะแกะให้ดูนะคุณผู้ชมเขามีความพิเศษอยู่โอ้โห นี่ซีลมาอย่างดีแบบนี้มั่นใจได้เลยว่ากรุบกรอบอย่างแน่นอนค่ะค่ะแป๊บนึงนะ ซองเกลือค่ะคุณผู้ชม ที่เขามีซองเกลือมาให้เนี่ยเพราะว่าเราอะสามารถแต่งเติมรสชาติให้มีความเค็มเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ แต่ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องมีซองเกลือใช่ไหมพี่เบนเนทเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาใส่ใจสุขภาพของผู้บริโภคค่ะทุกคน
Okay.
แบบบางคนเนี่ยอาจจะมีโรคประจำตัวพี่เบนเนทที่แบบต้องจำกัดการทานเกลือ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะใส่ใจแล้วก็ห่วงสุขภาพด้วยเฮ้ยอันนี้น่ากินนะพี่เบนเนทโฟนชอบกินมากเลยอะเดี๋ยวทีมงานคะโฟนเอากลับบ้านหมดเลยนะคะ เอากลับบ้านก่อนนะพี่เบนเนท ไม่แบ่งอะ บาย ใครอยากอร่อยเพลินหยุดไม่อยู่ต้องรีบสั่งกันไปตุนกันเลยนะคะเพราะตอนนี้เม็ดบัวใกล้หมดฤดูแล้วนะคะถ้าพลาดรอบนี้เนี่ยได้กินอีกทีปลายปีกันไปเลยค่ะรีบเก็บตุนสั่งซื้อตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ และชิ้นต่อไปค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่ามีแต่คน inbox ปุ๊บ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 มาบอกโฟนว่าพี่โฟนคะอันนี้มันเด็ดมันดีมากต้องลองให้ได้เลยค่ะพี่เบนเนทอยากรู้ไหมว่าคือชิ้นไหน นี่เลยเปี๊ยะลาวาจากร้านปุยนุ่นจังหวัดกรุงเทพมหานครเอชาเอชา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 น้อยแม่ บอกเลยนะคะว่าที่มาที่ไปที่เกิดมาเป็นเปี๊ยะลาวาไส้ทะลักอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเจ้าของร้านนะคะเขาเป็นคนชอบทานเปี๊ยะลาวามากๆแล้วเขาก็ลองชิมเจ้านั้นเจ้านี้เจ้านู้นเจ้านู้นอ้าวสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกใจเขาก็เลยลองทดลองทำเลยค่ะคิดค้นส่วนผสมที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้อร่อยดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองชิมโฟน confirm เลยว่าทุกคนทีมงานเนี่ยเขาแอบชิมกันมาแล้วบอกโฟนว่าอร่อยมากใจจริงอะก็แอบอยากทานนะเนี่ยคุณผู้ชมเขาใช้วัตถุดิบอย่างดีสดใหม่สะอาดด้วยนะคะ อยากกินนะพี่เบนเนท แต่หนูไม่ให้พี่เบนเนท นี่คุณผู้ชม โฟนให้พี่ทีมงานเนี่ยเขาเอาใส่จานมาให้ดูเลยค่ะเพราะว่าเราจะตัดไส้กันให้ดูเลยว่ามันเยิ้มขนาดไหนนี่ ว้าวดูเลยค่ะหู ทะลักเลยอ่ะน่ากินมาก หืม คุณผู้ชมบอกได้เลยว่ากลิ่นนะทะลุแมสเลยนะแต่ว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยของไข่เค็มไม่มีเลยนะไม่มีไม่มีเลยบอกเลยค่ะว่าเจ้านี้เขาใช้ส่วนผสมจากตลาดเจ้าประจำไข่แดงเนี่ยเขาคัดแบบแดงเน้นๆเจ้าที่สะอาดเพราะว่าเขานึ่งกับใบเตยเพราะฉะนั้นรับรองว่าไม่คาวอย่างแน่นอนเลยค่ะโอ้ยอยากกินอ่ะอืมน่ากินอ่ะดูสิ
ร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่ขนมเปี๊ยะนะคะ ยังมีไดฟุกุลาวาหลากไส้ให้ได้ฟินกันด้วยนะ ขนมทุกอย่างทางร้านทำสดใหม่ทุกวัน แต่ถึงจะทำทุกวันก็หมดไวทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นรีบสั่งไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ ตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะ
ชิ้นต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้ยพี่ของกินอีกแล้วเหรอพี่เอามาทรมานหนูชัดเลยเนี่ยพี่เป็นแน่ดูนี่มีแต่ของกิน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 นะเรากินไม่ได้อ่ะทรมานคนหิวแย่เลยไม่รู้แหละพี่ไม่งั้นหนูเอาอันนี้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  อันนี้กลับบ้านมาเลยนะคะให้หนูนะใส่กระเป๋าหนูไว้เลยแต่พี่เบนเน็ตอะต้องเอากลับบ้าน โอเค เฮ้ยงั้นมาต่อที่ชิ้นต่อไปค่ะคุณผู้ชมนี่เลยหมูหัวเราะแดดเดียวของเด็ดของดีจากจังหวัดสิงห์บุรีเอชา เอชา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 น้อยแม่ นี่พลจะบอกเลยว่าหมูหัวเราะแดดเดียวนะคะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้เลยแพ็กเกจจิ้งเนี่ยเขาซีลมาอย่างดีเลยนะคะหมูหัวเราะแดดเดียวที่มาที่ไปของชื่อเนี่ยเพราะว่าเขามาจาก feeling ที่ happy มีความสุขเวลาที่เรากินไปแล้วเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่ามันติดใจหยุดกินไม่ได้เลยจริงๆค่ะอันนี้ถือเป็นของดีของเด็ดของจังหวัดสิงห์บุรีเลยนะคะที่คนสิงห์บุรีเขา confirm เลยนะคะว่าหยุดกินไม่ได้ขายดียาวนานมากว่าสิบห้าปีเลยนะพี่เบนเนท นี่ค่ะคุณผู้ชม หมูแดดเดียวโฟนเอาไปทอดมาแล้วค่ะ อยู่ในมือของโฟนแล้วนะคะ วันนี้โฟนจะมาลองให้ดูเลยว่า ดูนะคะ อันเนี้ยน่ากินมากพี่เบนเนทโฟนบอกเลยนะว่าตรงเนี้ยหอมมากพี่เบนเนทได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม ดูความฉ่ำของเนื้อดูความมันที่แทรกอยู่นะคุณผู้ชม บอกเลยว่า ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานหรือข้าวเหนียวเนี่ยหืมแซ่บมาก
ใครอยากอร่อยอารมณ์ดีก็รีบสั่งมาตุนเก็บไว้ทอดกินได้ตลอดเลยนะคะ หรือใครสนใจอยากจะนำไปขายก็ติดต่อสอบถามตามที่เราให้ช่องทางไว้ได้เลยนะคะ หมูแดดเดียวร้านนี้เขาขายทั้งปลีกและส่ง กระจายความสุขทั่วทุกภาคไปเลยจ้า
หลายคนถามเข้ามาเยอะมาก ว่าโฟนทำยังไง ให้ผมโฟนสวย ดูดี ดูเงา และดูมีน้ำหนัก ดูตรงแบบนี้ เอาพี่เบนเนททำไมชอบขัดน้องตลอดเลยอะก็อยากจะเป็นแบบยูทูบเบอร์บ้างอะไรบ้าง เล่นแบบนี้มาขัดกันแบบนี้ไม่คุยด้วยแล้วนะ เราไม่สนใจพี่เบนเนทดีกว่าคุณผู้ชม นี่เลยค่ะชิ้นต่อไปที่โฟนจะพูดถึงนะคะ ชมพูเอชทุยชมพูเอชทุยชมพูเอชทุย
ខមេ តំព្រួត ខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួតគឺសមុទ្រខជីមត្រាត់
ห้าสี่สามสองแชมพูมะกรูดค่ะ แชมพูมะกรูดจากบ้านสวนอบอุ่นจังหวัดสุโขทัยเอชา เอชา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 น้อยแม่ แชมพูมะกรูดนะคะ มีขายมากมายหลายยี่ห้อตามท้องตลาด แต่ทำไมเราถึงต้องเอาเจ้านี้มา เพราะว่า ที่มาที่ไปของแชมพูมะกรูดเจ้านี้นะคะ คุณผู้ชมเขาเนี่ยเริ่มจากการแบบเอ้ยสามีของเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องผมผมร่วงค่ะเขาก็เลยหยิบสมุนไพรที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยมาจมาจับลองทำปรับสูตรนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บอ้าวสามีใช้ดีค่ะพอสามีใช้ดีคนข้างๆบ้านหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาก็อยากจะใช้ด้วยค่ะพี่เบนเนทคราวนี้เขาเลยเกิดไอเดียนำมาทำขายซะเลยค่ะจะได้แบ่งปันสูตรแชมพูดีๆให้กับทุกคนเลยนี่พี่เบนเนทรู้ไหมเขามีสี่สูตรเลยนะอันแรกค่ะสูตรผมดกดำลดคันค่ะอันนี้สูตรดีท็อกล้างสารเคมีค่ะอันที่สามนะคะเป็นสูตรลดหงอกศีรษะล้านและสุดท้ายสูตรกำจัดเหาค่ะพี่เบนเนท มีเหาปะเราอะเฮ้ยนี่เฮ้ยเอาไปเลยเนี่ยคนให้
อยากมีผมสวยไร้สารเคมีก็ต้องรีบตามมาซื้อแชมพูมะกรูดสมุนไพรออร์แกนิกตามเพจที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ สดใหม่ส่งทั่วไทยกันไปเลยค่ะ
หาอะไรคะพี่เบนเนท หาอะไรอะอ๋ออย่าบอกนะว่าหาของชิ้นสุดท้ายอยู่ใช่ไหมไม่ต้องหาอยู่นี่ค่ะพี่เบนเนทกระด้งไม้ไผ่สานจากบ้านงานฝีมือจังหวัดอยุธยาเอชาเอชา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 น้อยแม่ พี่เบนเนทคะกระด้งไม้ไผ่สานลวดลายสวยงามเนี่ยนะคะเป็นภูมิปัญญาของชุมชนค่ะที่เขาสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยค่ะพี่เบนเนทรู้ไหมว่ากระด้งเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างมากๆเลยนะจริงๆตามต่างจังหวัดนะคุณผู้ชมเขาก็จะเอาไว้ตากพวกหมูพวกปลาหรือว่าจริงๆเขาเอาไว้ใช้ฝัดข้าวหรือว่าจะเอาไว้ใช้พวกแบบร่อนเปลือกถั่วเปลือกงาได้ด้วยนะคะหรือจริงๆนะพี่เบนเนทลวดลายสวยงามดีไซน์เก๋ไก๋แบบนี้เนี่ยเอาไปแต่งบ้านก็สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะโฟนรู้เลยว่าพี่เบนเนทจะเอาไปทำอะไรนี่เดี๋ยวโฟนให้ทีมงานอ่ะเขาแกะออกแล้วพี่เบนเนทก็เอาไปติดเป็นปีกแล้วก็บินไปเลยอ่าดีไหมคะ โอ้ล้อเล่นนะล้อเล่นนิดหน่อยเองนี่คุณผู้ชมคะทราบไหมว่าลวดลายสวยงามที่มีสีสันสดใสแบบนี้เนี่ยลูกหลานในชุมชนน่ะเขา adapt ขึ้นมาค่ะเพื่อให้ทันยุคทันสมัยบางทีเนี่ยร้านค้าเขาก็ซื้อไปค่ะเพื่อเอาไว้เสิร์ฟอาหารแต่ว่าถ้าเป็นสีแบบนี้พี่เบนเนทร้านค้าเขาก็ต้องเอาใบตองรองพอเอาใบตองรองเนี่ยมันก็แบบมีหลายขั้นตอนจุกจิกเขาก็เลยกำลังจะปล่อยสินค้าใหม่ค่ะคุณผู้ชมเขาจะใช้สีจากกากกาแฟนะคุณผู้ชมเป็นสีธรรมชาติไม่เป็นอันตรายต่ออาหารและใส่ใจสุขภาพของเราอย่างแน่นอนเลยค่ะของดีแบบนี้เราต้องซื้อกันแล้วนะคะพี่เบนเนท
มาช่วยกันอุดหนุนฝีมือคนไทยของสวยของดีที่ให้ feel ไทยๆกันเยอะๆนะคะจะได้ช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนและช่วยสืบสานศิลปะงานฝีมือไทยให้คงอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานเลยนะสั่งซื้อตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ และหกของเด็ดของดีที่เราไปสรรหาคัดเลือกมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เราก็ขอการันตีว่าดีจริงเพราะฉะนั้นวันนี้เราขอมอบตาการันตีอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีร้านเด็ดร้านดีการันตี by เบนเน็ตให้ไปเลยจ้า
และมาถึงคำถามที่ถามกันมาจากทางบ้านวันนี้ก็คือ สบู่เบนเนทสูตรดั้งเดิมสามสูตรและสบู่เบนเนทสูตร Classic Herb สี่สูตรต่างกันอย่างไรคะสบู่เบนเนทสูตรดั้งเดิมทั้งสามสูตรได้แก่สบู่วิตามินอ ีผสมขมิ้นวิตามินอ ีผสมว่านหางจระเข้และวิตามินอ ีเข้มข้นค่ะเป็นสบู่สมุนไพรสูตรแรกๆของสบู่เบนเนทนะคะลักษณะเป็นก้อนเหลี่ยมๆนะคะเนื้อจะนุ่มแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวค่ะและ packaging เนี่ยก็เหมือนกับสบู่เบนเนท C&E เลยค่ะและสบู่เบนเนทสูตร Classic Herb ทั้งสี่สูตรได้แก่ หนึ่ง นมข้าวงาขาว สอง มะขามขมิ้น สาม ทับทิมมังคุดและ สี่ ขิงสกัดว่านหางจระเข้ค่ะโดยทั้งสี่สูตรนี้นะคะจะเป็นสบู่สมุนไพรที่เรากลั่นแบบโบราณค่ะลักษณะจะมีเป็นก้อนกลมๆนะคะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเขาจะใช้ได้นานกว่าก้อนสี่เหลี่ยมค่ะทั้งสองสูตรถึงแม้ว่าจะต่างกันแต่ก็เป็นสมุนไพรที่รับรองเลยค่ะว่าใช้ดีเหมือนกันแน่นอน และคำถามท้ายรายการของเราในวันนี้พี่เบนเนทเขาใจดีอยากแจกสบู่ค่ะใช่ไหมคะพี่เบนเนทคำถามประจำวันนี้ก็คือ ชื่อตาการันตีที่เรามอบให้กับทุกร้านที่เรานำเสนอในทุกคลิปมีชื่อตาว่าอะไรโหยพี่เบนเนทง่ายไหมคะง่ายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าใครเป็นแฟนรายการตัวจริงรักกันจริงต้องตอบกันได้แน่ๆเลยถ้าใครรู้คำตอบแล้วรีบแชร์คลิปนี้แล้วมาตอบกันได้ที่แฟนเพจ Facebook เบนเนทได้เลยนะคะ เย้ มาตอบกันเร็วๆนะ พี่เบนเน็ตรอแจกอยู่
ฝากนิยาย Bennett Love Story เรื่องความรักชั่วพริบตา สนับสนุนโดย Bennett Extrawhite หาอ่านได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ โฟนและพี่เบนเนทต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้กับรายการเราด้วยนะคะอ่าและที่สำคัญค่ะ ใครชอบสบู่เบนเนทของเรา พี่เบนเนทต้องเข้าไปสั่งซื้อเลยเนาะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนเนท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ไปกดซื้อสบู่ที่ใช่สูตรที่ชอบได้เลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย